จะเดินทางจาก Ampang Pake ไปที่ station มัสยิด ไปถ่ายรูปนี่ station Masjid jamek มาลง มัสยิด station มาถ่ายรูปสวยๆ รูปมัสยิดสวยๆ เหมือนจะเป็นมัสยิดเก่าสวยมาก สวย มัสยิด สวยงาม โอ้สวย ตรงนี้เขาเรียกมัสยิด ฮินดูหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูใน Google ไม่แน่ใจ ลืม สวย เดินทางต่อจาก มัสยิด station ไปไชน่าทาวน์ ตรงนี้ไชน่าทาวน์ station เดียว ตกซะแล้วมาถึง ว่าจะไปเดินที่ไชน่าทาวน์ซะหน่อย ไม่ได้เดินแล้วฝนตก ไว้ไปเดินวันหลัง